ทรงอยู่กับเราทั้งหลายอธิษฐานพี่น้องที่รักขอให้พระคุณพระเจ้าขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้พระวจนะขอให้คำเตือนคำเทศนานั้นเกิดผลในชีวิตของเราเพื่อเราทั้งหลายนั้นที่จะกลับใจใหม่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเชื่อว่าพระเยซูทรงตายและไถ่บาปเราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราและการกลับใจใหม่เป็นผลที่จะทำให้เราเองเดินทางไปจนถึงแผ่นดินสวรรค์กับพระเจ้าให้เรามีสง่าราศีให้เราส่องสว่างอย่างที่พระองค์ปรารถนาให้เราเป็นผู้นั้นให้เราทั้งหลายที่จะเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วพระเจ้าค่ะผู้ที่ไม่บังเกิดใหม่ก็ขอให้เขาได้ ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้เขาได้รับการบังเกิดใหม่ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เขามีกำลังพระเจ้าหากเขายัง สูบบุหรี่อยู่หากเขายังติดแอลกอฮอล์อยู่หากเขายังทำบาปสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่หากเขายังพูดจาไม่ดีอยู่หากเขายัง ไม่สามารถที่จะถวายพระเกียรติพระเจ้าอย่างหนึ่งอย่างใดได้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอผลแห่งการบังเกิดใหม่นั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาพระเจ้าให้เขากลับใจใหม่อย่างต่อเนื่องให้เขาบังเกิดใหม่แล้วและ ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาถวายสง่าราศีและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระเจ้าค่ะให้ชีวิตของเขานั้นได้รับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าเขาขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ก็ขอให้พระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือเขาพระเจ้าให้วันนี้เป็นวันที่เขานั้นได้เต็มเปี่ยมไปด้วยผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้วันนี้เป็นวันที่เขาสวยงามในการที่ถวายแด่พระเจ้าให้วันนี้เป็นวันที่เขานั้นได้รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเดียวในชีวิตของเขาให้เขาได้พูดว่าพระเจ้าลูกอยู่ที่นี่ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา
พี่น้องที่รักเราได้มีโอกาสได้ หลับตาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ตอบสนองพระเจ้าคำเทศด้วยกัน เมื่อพระวิญญาณพระเจ้า
สวงทับ ข้า
ข้าสรรเสริญองค์พระเย
ให้เรายกเสียงของเราขึ้นถวายเกียรติพระเจ้า
ซู เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าสวงทับ ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญข้าส สรรเสริญองค์พระเยซู เมื่อพระวิญญาณ เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าสวมทับข้า ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าสวมทับข้า ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญองค์พระเยซู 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 ให้เราได้มีโอกาสขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงให้เรา ได้รู้ เรื่องราวของการกลับใจใหม่ การบังเกิดใหม่ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ ฮาเลลูยา พี่น้องเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าเอเมนไหมครับ พี่น้องเรา เชื่อพระเจ้ามานานหรือยัง แต่ละคนก็มีอายุความเชื่อแตกต่างกันเอเมน ข้าพเจ้าก็เคยถามตัวเองนะพระเจ้าข้าพเจ้ากลับใจใหม่อย่างแท้จริงหรือยังข้าพเจ้าบังเกิดใหม่หรือยัง ฮาเลลูยา การบังเกิดใหม่ พี่น้องว่าการบังเกิดใหม่ของเราเป็นยังไงครับ ฮาเลลูยา โอเคการกลับใจใหม่เรากลับใจใหม่ในทุกครั้งในทุกเรื่องแต่ละวันเรากลับแล้วกลับอีกบางทีก็กลับเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฮาเลลูยา แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เราได้มีโอกาสได้ ใช่ไหมครับสำรวจตัวเอง แล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเอเมนไหมครับ แต่ส่วนเรื่องของการบังเกิดใหม่ คือการที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ พี่น้องถ้าเกิดว่าเรายังมีตัวเองอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์เอเมน พระองค์ไม่ชอบความบาปเอเมน อยู่กับความบาปไม่ได้เอเมน แล้วเรากลับใจใหม่จริงๆได้หรือยัง ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเอเมนครับ ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะ ทิ้งตัวเอง สิ่งที่มันเป็นตัวเองอยู่พี่น้องรัก เหมือนบ้านของเราถ้าเรายัง มีความเป็นตัวตนของเราเนี่ยที่เราพยายามก่อร่างสร้างขึ้น โดยที่ไม่ให้ช่างผู้ชำนาญการมาก่อ มันก็จะเป็นบ้านที่ดีไม่ได้ แต่ให้เราทิ้งตัวเองเสีย ตัดความคิดของเราออกให้พระเจ้าเข้ามาแทนที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามา เอเมน ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันว่า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ฮาเลลูยา ที่เราจะสามารถที่จะทิ้ง ความคิด หรือกิเลสที่อยู่ในตัวเราได้ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ให้ลูกๆเป็นคน ที่ บอกตัวเองว่ากลับใจใหม่แล้ว บังเกิดใหม่แล้วแต่ก็ยังกระทำตามชีวิตของตัวเองอยู่ ยังเลือกที่จะชอบคนที่ตัวเองชอบอยู่ เลือกที่จะเกลียดในสิ่งที่ตัวเองยังเกลียดอยู่พระบิดาเจ้า ลูกรักเฉพาะคนที่เขาน่ารักเหรอลูก ลูกไม่สามารถที่จะรักคนที่เขา ไม่น่ารักได้ ให้เรา อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ เคลื่อนไหว ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ให้เป็นเรื่องที่เดิมๆที่เราต้องกลับแล้วกลับอีก แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาฮาเลลูยา โอ้ข้าแต่พระเจ้า ทรงขับเคลื่อนหัวใจฮาเลลูยาพระวิญญาณพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์เจ้าค่ะ ที่ทำให้เราต้องทิ้งตัวเดิมได้พระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยาเพราะตราบใดที่เรายังมีตัวเองอยู่พระเจ้าก็จะทำงานของพระองค์ไม่ได้ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ไม่ได้พระองค์เจ้าค่ะ โอ้ชลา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  ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอเป็นช่วงเวลาที่เราได้ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ขับเคลื่อนชีวิตของเรา ให้เราได้อนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเรา เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ อย่าได้หลงเหลือตัวเก่าของเราเลย ขอให้เราได้ตายต่อบาปสิ่งพระองค์ต่างหากที่ทรงมีพระชนชีพอยู่ในชีวิตของเรา โอ้ฮาเลลูยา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  ครูข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพวกเรา ฮาเลลูยา ขอพระองค์ทรงทำงานในจิตใจของเรา เพราะจิตใจเราเป็นตัวล่อลวงอย่างดี ที่เราจะทิ้งตัวเดิม เอาตัวเดิมออก ให้พระองค์มานั่งอยู่ในบัลลังก์ใจของเรา ทรงขับเคลื่อนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะ ขอได้ร้องบทเพลงอีกสักรอบหนึ่ง เมื่อพระวิญญาณพระเจ้า
สวงทาง ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าสวงทาง ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญองค์พระเยซู
ตอนนี้เราอธิษฐานและบอกกับพระองค์ ที่เราจะไม่เป็น ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะเป็นทาสแต่เพียงพระองค์เพียงผู้เดียว จะไม่เป็นทาสต่อที่นั้นอีกต่อไปฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเอเมน ฮาเลลูยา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  ที่เราจะเข้าสู่ พิธีมหาสนิทด้วยกันนะครับ
ให้เราที่จะเตรียมใจของเราเข้าสู่พิธีมหาสนิทด้วยกันในเวลานี้ ให้เราที่จะสำรวจชีวิตของเราและระลึกถึงชีวิต เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นคนบาปและต้องเข้ามา ในพระนิเวศของพระองค์ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น พระผู้ช่วย ในชีวิตของเราทั้งหลาย เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านทั้งหลายแล้วนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์ทรงหยิบขนมปังครั้นขอบพระคุณและพระองค์จึงทรงหักและตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งมอบให้แก่ท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกถึงเรา ให้เราทั้งหลายที่จะได้รับประทานขนมปังที่อยู่ในมือของเรานั้น และระลึกถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงแตกหักบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับพระคุณให้เรารับอย่างมีความหมายด้วยกันครับ เมื่อพระเยซูทรงรับประทานขนมปังแล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยกันอย่างเดียวกันแล้วตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา เมื่อท่านทั้งหลายดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดจงถือเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา และเราทั้งหลายนั้นจะดื่มน้ำองุ่นที่อยู่ในมือของเราและระลึกถึงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อว่าพระโลหิตของพระองค์นั้นจะทรงชำระความผิดบาปในชีวิตของเรานั้นให้เป็นผู้บริสุทธิ์ในสายพระเนตรและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าให้เราดื่มด้วยกันอย่างมีความหมายนั้นด้วยกัน เมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังแล้วและดื่มน้ำองุ่นแล้วท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งให้เราทั้งหลายที่จะอธิษฐานด้วยความเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ทรงตายเพื่อเราและฟื้นคืนพระชนม์เพื่อเราแล้วและพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์เพื่อเราทั้งหลายนั้นและเราทั้งหลายได้มีความเชื่อและขออธิษฐานให้เราทั้งหลายนั้นที่จะมีความเติบโตขึ้นไปในความเชื่อและจำเริญขึ้นไปในความรักของพระเยซูคริสต์เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้ประกาศข่าวประเสริฐและใช้ชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของเราเพื่อความไพบูลย์ในชีวิตของเรานั้นจะเกิดในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนตบมือกับพระเจ้าด้วยกัน เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์อา เมน ก่อนจะอธิษฐานเผื่ออาหารขออนุญาตพี่น้องด้วยกันอธิษฐานเผื่อในหลวงรัชกาลที่10ด้วยกันนะครับเนื่องจาก28นี้เป็นวัน คล้ายวัน พระราชสมภพใช่ไหมครับวันเกิดของในหลวงเราอธิษฐานเผื่อสุขภาพพลานามัยและเผื่อประเทศไทยด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานเผื่อในหลวงรัชกาลที่10พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะดูแลสุขภาพพลานามัยของพระองค์นั้นที่จะแข็งแรงสมบูรณ์และจำเริญขึ้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะปกป้องการเดินทางการคิดวิเคราะห์ต่างๆของพระองค์นั้นที่จะเพื่อประเทศไทยเพื่อประชาชนนั้นจะได้อยู่ดีมีสุขและเกิดสันติสุขเกิดความจำเริญขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรประเทศไทยพระเจ้าข้าที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีความสุขสงบและเศรษฐกิจที่ดีมั่นคงมีความปลอดภัยมีสันติสุขไปทั่วประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าที่ประเทศไทยนั้นที่จะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญของโลกและเป็นประเทศไทยที่จำเริญขึ้นไปด้วยการประกาศขององค์พระเยซูคริสต์ที่จะจำเริญขึ้นในประเทศไทยคริสเตียนเมืองไทยจะได้รับการอวยพรผ่าน พระองค์ด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราอธิษฐานเผื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อธิษฐานเพื่ออาหารครับ
เราได้มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่ออาหารก่อนดีกว่า พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับอาหารมื้อ วันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเสด็จเยี่ยมเยียนเราขณะที่เรารับประทานอาหาร ขอการชำระอาหาร ให้สะอาดปราศจากเชื้อโรค มีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตวิญญาณขอพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน